ใครที่เกิดวันพุธกลางวันคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ดวงคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับ ประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกแปด เอาละเริ่มต้นที่งานธุรกิจนะครับ คนที่เกิดวันพุธกลางวันจะเป็นประมาณนี้ครับ อ่า ลักษณะนี้เงินจะไหลเข้ามาดีนะครับ แบบไม่คาดคิด เพราะว่ามันมีตัวเลขการเงินที่สนับสนุนและพลังตัวเลขแบบไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะได้ แต่ถ้าเป็นคนที่ทำงานอยู่ในบริษัทอยู่ในองค์กรก็อาจจะมีโปรเจกต์ใหญ่นะครับ เงินเดือนเราได้เท่าเดิมแหละ แต่โปรเจกต์ใหญ่ๆที่ทำให้เราภาคภูมิใจให้เราโปรไฟล์ดีขึ้นผลงานเราสวยๆ ก็จะปรากฏในเดือนนี้นะครับ ถัดมาเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดือนสิงหาจะเป็นอย่างไรบ้าง คือสามใบนี้ ความรักความสัมพันธ์นะครับ น่าจะกลางๆ เพราะว่าพลังงานที่ไม่ดีกับเลขที่ดีมันผสมผสมกัน แต่ดูตำแหน่งแล้วผมมั่นใจว่าใครจะเป็นยังไงใครจะว่าอะไรไม่สนใจ เพราะว่าตอนนี้ฉันอยู่กับตัวเองแล้วมีความสุขนะครับ ความสัมพันธ์ของรอบข้างบางคนก็ชอบบ้างไม่ชอบบ้าง เครียดบ้างกดดันบ้าง แต่เราอยู่กับตัวเองแบบสบายใจ ก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับ ถึงแม้คนรอบข้างจะมีตีเตียนหมั่นไส้หรือคิดลบก็ตาม ก็ถ้าเรามีความสุขก็ถือว่าดีแล้ว เอาละถัดมาครับ เรื่องการเงินคนวันพุธกลางวันจะเป็นอย่างไรบ้าง ดูสิสามใบนี้ โอเค งานโอกาสมันมาดีเนาะ แต่ส่วนสงสัยเงินมันยังมาไม่ถึงมั้ง เพราะว่าอยู่สภาวะที่มันช็อตนิดนึงนะครับ อันนี้คิดว่าไม่ได้จ่ายมันมาลำดับเร็วขึ้น อันนี้มาทบอันนี้ไม่ทัน อันนั้นมันดูเป็นพลังแบบช็อตช็อตติดขัดผสมอยู่ ทำให้มีความเครียดอยู่ในตัวเองระดับหนึ่งไม่ถึงกับรุนแรงนะครับ ก็ขอให้ระวังเรื่องของเงินหรือว่าอะไรที่เรารู้ตัวก่อนว่าจะต้องจ่ายแบบมันไม่จำเป็นก็ยั้งไว้ก่อน ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้ดูคลิปนี้ก็ขอให้ร้ายกลายเป็นดีกันทุกคนเลยครับ